สวัสดีครับฮัลโหลอันนี้เป็นแฟนคลับเรามาจาก อเมริกาอธิบายหน่อยครับมาจากไหนนะ Hi, where you from?
California and Minnesota.
ว้าวโอเค Minnesota Viking.
Yeah, and ลำลูกกา
ลำลูกกาว้าว So not in Bangkok นะลำลูกกาปทุมธานี
Almost Bangkok.
Yeah วันนี้มาดูเทศกาลชอบไหมพิพิธภัณฑ์พี่ ไปจากเมืองไทยไปกี่ปีแล้วเนี่ย
10 ปีแล้วค่ะ
แล้วเต็มกลับมาไหม
ไม่กลับ
กลับมาเที่ยว
บ้านอยู่นี่
โอเคครับเอาคนอยู่บ้านอยู่นี่เลยนะโอเคยินดีครับ สนุกไหมมากรุงเทพคราวนี้
สนุกค่ะชอบ
โอเคครับกลับมาบ่อยๆนะพวกเราโอเคสวัสดีครับที่พี่น้องชายของพี่เขาพาเที่ยวโอเคครับ Happy New Year สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ <laughs> ยินดีครับยินดีครับโอเคครับสวัสดีใหม่นะครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะโอ้โหไม่เคยมากลางคืนเลยเนี่ยสวยงามคนเยอะแยะเลยนะครับ อธิบายหน่อยอันนี้แนะนำตัวเองก่อน
ครับผมสวัสดีครับยุทธนาวรากรแสงอารามภัณฑารักษ์ชำนาญการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครครับผม
ภัณฑารักษ์คือ
ก็เป็นนักวิชาการของพิพิธภัณฑ์
นี่เป็นแห่งชาติตอนนี้เรามีโครงการอะไรครับ
Night at the Museum
กลางคืนใน museum เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
จริงเป็นการขยายเวลานะครับจากเดิมเนี่ยเราเปิดทำการตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 16 นาฬิกาครับก็คือขยายเวลาจนถึงเวลา 20 นาฬิกา
ถึง2 ทุ่ม
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
ครับตอนนี้ก็เหลือ3วันสุดท้ายแล้วครับท่าน
วันไหนบ้าง
วันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้ครับ
โอเคก็คือ
จนถึง31ธันวาคม
โอเค แล้วมีอะไรไฮไลท์บ้าง
ไฮไลท์ครับจริงเนี่ยมีหลายส่วนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือพระพุทธไทยสวรรค์
โอ้สวยงามฮะมี
ก็จะมีกิจกรรมสักการะพระพุทธรูปนะครับ
พระพุทธสิหิงเหรอ
ใช่ครับ
องค์จริงป่ะ
องค์จริงที่นี่
องค์จริงอยู่นี่เลย
นะครับเวลาอัญเชิญตอนช่วงสงกรานต์ก็ไปถ่าย
เข้าไปดูได้ไหมเนี่ย
ได้
เดี๋ยวเราไฮไลท์รวมๆก่อนจะได้เพราะเดี๋ยวเวลาไม่มีแล้ว
ใช่
แล้วมีอะไรอีกนอกจาก
นอกจากนี้นะครับ
นี่พระที่นั่งอะไรนะ
พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ครับ
พื้นที่นี้แต่เดิมคือวังหน้าอธิบายหน่อยวังหน้าคืออะไร
วังหน้าคือตำแหน่งของพระมหาอุปราชนะครับก็คือผู้ที่มียศเป็นที่สองรองจากพระมหากษัตริย์บอกว่าแต่เดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าวังหน้าวังหลวงสวรรคตนะครับวังหน้าเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นครองราชย์
แต่ไม่เคยมีเลย
ใช่ครับ
ในประวัติศาสตร์ไม่เคยมี
เนี่ยมีวังหน้าประทับอยู่ที่นี่ทั้งหมด5พระองค์ใน5รัชกาลนะครับจนในวังหน้าพระองค์สุดท้ายที่วงคตนะครับในปี 2428 2429 นะครับก็ยกเลิกตำแหน่งวังหน้าและเปลี่ยนเป็นตำแหน่งสยามกุฎราชกุมาร
อ๋อ
ปัจจุบันนะครับแล้ว2430 นะครับก็เลยมีการย้ายพิพิธภัณฑ์จากหอคงคดีหรือว่าศาลาสหไทยสมาคมปัจจุบันเนี่ยมายังที่วังหน้าแห่งนี้
แล้วองค์สุดท้ายที่ประทับนี่คือใคร
กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญครับเป็นพระราชโอรสพระองค์โตของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัววังหน้าในรัชกาลที่4ครับ
อ๋อโอเคก็เลยเรียกตรงนี้เป็นสะพาน
นะครับเป็นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์
แม่พุทธไทยสวรรค์ที่พระองค์ประทับที่นี่เลยเหรอ
ไม่ครับอันนี้เป็นหอพระครับ
อ๋อหอพระ
ตัวที่ประทับอยู่ทางด้านในนะครับ
โอเค
ที่ประทับ
โอ้นี่รู้ดีนี่น้ำจิ้มนะเนี่ยถ้าเกิดมาเนี่ยโหพันธลักษ์นี่รู้ประวัติศาสตร์ละเอียดเลย เอ้ก็อยู่ตรงสะพานพระปิ่นเกล้านี่เกี่ยวกับเขาชื่อนี้ป่ะเนี่ย
ก็ด้วยส่วนหนึ่งครับเพราะมีความคาบเกี่ยวข้องกับในพื้นที่ที่เป็นที่ประทับของ
อ๋อ แล้วแต่ก่อนวังหน้ามีขัดแย้งอะไรกันไหมเนี่ยมันมี
ก็มีครับก็มี
นะ
ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ลึกเรื่องลึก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 ตึง
ไปข้างหลังสิ
มาเดี๋ยว เอาไปเลยเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่มีอะไรไหม <laughs> โอ้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เดี๋ยวท่านขึ้นสักการะก่อนนะครับเดี๋ยวให้
ได้ครับ จะเข้าไปดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับท่านครับ
อันนี้คือพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้คนเข้ามาเยอะแยะนะแต่เรา
กิจกรรมเนี้ครับคือการให้สักการะพระพุทธรูปในช่วงปีใหม่
อ๋อดีครับ
แต่ละปีเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปเนี่ยออกมาที่แตกต่างกันไปในแต่ละปี
อ่า
สำหรับปีนี้นะครับก็คือหัวข้อพุทธบูชานาคสัมพัทธ์นะครับก็จะเป็นการอัญเชิญพระพุทธรูปที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนะครับให้สักการะ
อ๋อ เพราะว่าเป็นปีใหญ่งูใหญ่
ใช่ครับเป็นปีมะโรงครับ
แล้วพระพุทธสิหิงค์เกี่ยวกับพญานาคไหม
เกี่ยวครับ
เกี่ยวยังไง
ตำนานนะครับเขาจะบอกว่าพระพุทธสิหิงค์นะครับ
ถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ได้ครับ พระพุทธสิหิงค์นะครับก็จะมีการสร้างเนี่ยตอนที่จะสร้างขึ้นเนี่ยนะครับบอกว่าพญานาคเนี่ยได้แปลงกายมาเป็นพระพุทธเจ้าให้เป็นต้นแบบในการสร้างพระพุทธสิหิงค์
อ๋อเหรอพญานาคแปลงกายเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อให้เป็นต้นแบบ
ใช่ครับ
ของการหล่อพระพุทธสิหิงค์องค์นี้เนาะ
ดังนั้นถ้าองค์ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปที่เกี่ยวข้องกับคติพญานาคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระไภสัชยคุรุนะครับพระพุทธเจ้าทางด้านแพทย์นะครับหรือว่าพระนาคปกที่เป็นพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์ ก็มีคติต่างๆมากมาย
อันนี้องค์จริงเลย
พระพุทธสิหิงค์องค์จริงครับ
โอ้นี่เป็นบุญตาของเรานะ
เขาบอกว่าองค์จริงของกรุงเทพนะครับว่าที่เชียงใหม่ก็จะมี
อ๋อ จะมีเหมือนกันนะ
นครศรีธรรมราชก็มีซึ่งทุกองค์คือองค์จริง
อ๋อโหสวยงามมากนะ
ครับผม
มากลางคืนก็ดีนะไม่ร้อนเลย
ครับแต่จริงจะมีสีสันที่ต่างกันครับเพราะว่าถ้าเวลากลางคืนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยก็จะมีสีออกอมแดงที่ก็จะได้บรรยากาศ
เดินสบาย ใช่
อีกอย่างที่แตกต่าง
ขลังอีกอันหนึ่ง
ครับผม
เปิดอีก3 วันนะพวกเรารีบมากันเนาะนาทีทองนะ
คือกิจกรรมใน museum นะครับแต่ถ้าเกิดสักการะพุทธรูปเนี่ยเปิดให้สักการะทุกวันนะครับก็ถ้าเกิดเวลาทำการปกติของเราก็คือ9นาฬิกาจนถึง 16นาฬิกาจนถึงวันที่
โอเค
7 วันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมครับ
อ๋อถ้าพุทธรูปปกติก็คือวันที่7
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมากลางคืน
เนี่ยที่ขยายมาจนถึง2ทุ่มมีถึงแค่วัน
โอเค
ครับ
พระพุทธสิหิงค์นี่อายุกี่ปีแล้วนี่
ก็ถ้าเกิดถ้าตามพุทธศิลป์นะครับก็ประมาณ 500 ปีครับ
อ๋อนี่เราถามได้หมดเลยวันนี้ แล้วนี่ใครว่านี่
ฝาผนังครับงานช่างไทยส่วนใหญ่จะไม่มี
ไม่มีอย่างหัวอินโขงนี่ไม่ใช่
ไม่มีครับเพราะผมเป็นสมัยการที่ 4 แต่ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะวาดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 แล้ว
อ๋อฮะ
ผมอันนี้ก็เป็นพวกเรื่องในคาถาพระหงส์ครับท่านอย่างนี้เป็นองคุลิมาน
อ๋อไหนองคุลิมานี่เหรอ
นี่ครับ
โอ้นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1เลยเนี่ย
แต่ต้องบอกก่อนว่าซ่อมโดยตลอดครับ ที่เห็นเนี่ยก็มีการซ่อมอยู่เสมอนะครับหรือว่าอย่างทางซ้ายถัดไปหน่อยกันเป็นนางจินจามานวิกานะครับ
คนไหนนะ
คนนี้ครับจินจมานวิกา
คือใคร
ในคาถาพระหุงเนี่ยจะมีการพูดถึงว่าพวกเดรัจฉีนะครับก็มีเจ้าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาหลอกคนอื่นว่าเนี่ยว่าท้องกับพระเจ้าพระเจ้าทรงชนะด้วยการนิ่ง อย่างด้านล่างอันนี้ก็คือ
โอ้สมัยพระเจ้ายังมีปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะเนี่ย
ด้านล่างนี่คือช้างนาราคีรีนะครับที่ว่า
จะมาปิด
พระเทวทัตใช่ครับในตลาดเห็นไหมครับว่าข้างล่างทางซ้ายมือเนี่ยจะมีคนแตกตื่น
อ๋อคือหนีช้าง
ใช่ครับ
แล้วจะลงช้างยังไงนะมันจะมาปิดพระพุทธเจ้า
ใช่ครับก็คือปล่อยมาตอนที่พระเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตครับ
โอ้โหนี่ มีคนมาถึงรู้เรื่องนะ ถ้าเรามาเอาไหนลองพญานาคหน่อยดิ
พญานาคนี่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคาถาพาหุงเหมือนกันก็คือนันโทปนันทะนะครับบอกวันหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมพระสาวก500นะครับเหาะมาในอากาศแล้วก็ข้ามศีรษะของพญานาคเสด็จไหมครับตรงนี้มีหัวเป็นพญานาค
อ๋อ อ๋อพญานาค นี่เหรอ
ใช่ครับคนนี้
นี่พญานาค
ครับพญานาคก็โกรธบอกว่าตัวฝุ่นของต่างๆเนี่ยมาหล่นลงศีรษะของตนก็เลยแปลงกายเป็นนาคตัวใหญ่เนี่ยไปพันเขาพระสุเมรุนะครับบดบังจักรวาลเอาไว้ให้มืดมิดไปหมดพระพุทธเจ้าก็เลยให้พระโมคคัลลานะนะครับที่
อ๋อ บินไปเลย
ไม่ครับเป็นพระอัครสาวกไปปราบพระโมคคัลลานะก็เลยแปลงเป็นนาคตัวใหญ่กว่าไปรัดเอาไว้นะครับ
เออเอาไปแก อ๋อ
นันโทปนันทะสู้ไม่ได้ก็เลยเหาะหนีพระโมคคัลลานะก็เลยแปลงเป็นครุฑไปจับตัวลงมาแล้วก็สุดท้ายก็พามาเข้าเฝ้าพระเจ้าครับ
อ๋อนี่โอ้โห
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนะครับในพุทธประวัติจะมีพญานาคเนี่ยอยู่หลายๆตอนนะครับพญานาคเนี่ยก็คือผู้ที่มีอายุยืนยาวใช่ไหมครับบอกว่าอย่างที่ผมบอกว่าพระพุทธสิหิงค์เนี่ยก็คือพญานาคแปลงกายเป็นพระพุทธเจ้าตั้งแต่ว่าตัวเองเนี่ยเคยเกิดทันนะครับในขณะที่พระอรหันต์ที่ประเทศศรีลังกาตามตำนานเนี่ยบอกว่าตัวเองเกิดไม่ทันก็เลยต้องให้พญานาคเนี่ยมาแปลงกายให้ชมนะครับพระพุทธเจ้าในการสร้างครับ
ละเอียดมากเลยเนี่ย อ่า อ๋อ ไอ้น้องชื่ออะไรนะอีกที
ยุทธนาครับ
ยุทธนาอยู่บรรยายทุกคืนไหมเนี่ย
ถ้ากิจกรรมในมิวเซียมก็บรรยาย
โอเคเนี่ยโอ้โหถ้าได้ฟังยุทธนานี่เคลิ้มเลยนะอันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะ
ครับ ครับผม
โอเคบรรยายรอบไหนบ้างมีกี่รอบเนี่ย
วันละหนึ่งรอบครับก็มีกิจกรรม
กี่โมง
เริ่มบรรยายตอน 18 นาฬิกานะครับแต่ว่าต้องมาใช่ครับแต่ว่าต้องมาลงทะเบียนตอน
6 โมง
5 โมงเย็นครับ
โอเค
ครับผม
ไป ก็ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยววันหลังมาทำได้ดีขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องรีบทำเวลาหน่อยจะได้ให้พี่คนดูเยอะ มีอะไรที่เป็นไฮไลท์อีก
มีเยอะครับอยู่ที่ว่าท่านจะมีเวลาแค่ไหน
เขาบอกมีแล้วนะเขาบอกมีสีเทพไหมเหรออะไรนะ
มีครับเทศกาลสีเทพ
สีเทพแต่คนไม่ค่อยไปใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
โซนนิทรรศการอยู่ใน
อยู่สวัสดีปีใหม่นะอยู่ที่ไหนนะ
ท้องพระโรงครับ
ไปดูท้องพระโรงหน่อย สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ขออนุญาตถ่ายไปเร็วนะปื๊ดนี่คือคนที่มาดู Night at the Museum ครับเยอะแยะเลยครับพวกเรา เดี๋ยวไลฟ์อยู่นะเดี๋ยวขออนุญาต สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่นะ ไปยุทธนาสวัสดีครับอ้าวตอนนี้เดินไปไหนต่อ
ก็จะพาท่านไปที่ ท้องพระโรงนะครับ
ท้องพระโรงเวลาว่าราชการเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยกลุ่มวังหน้าต้องว่าราชการด้วยเหรอ
ว่าด้วยครับ
อ๋อ
คือธรรมเนียมไทยเนี่ยก็มีการแบ่งขุนนางออกเป็น2กลุ่มใช่ไหมครับคือสังกัดวังหลวงกับสังกัดวังหน้าแต่ทีนี้ก็บอกว่าพอวังหน้าสวรรคตแล้วนะครับข้าราชการของวังหน้าเองเนี่ยก็ต้องลงไปสมทบกับวังหลวง
อ่า อ๋อ อ่า อ๋อ
ก็คือเหมือนเอาไปรวมกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าจะมีตำแหน่งเนี่ยจะมีการแยกเอาไว้ว่าสังกัดพระราชวังบวรก็คือบอกว่าสังกัดกับวังหน้านั่นเอง
อ๋อ อ๋อพระบรมนี่คือวังหน้า
ใช่ครับ
อันนี้ตึกแดงนี่คืออะไร
พระตำหนักแดงนะครับก็เป็นพระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะทรงพระเยาว์นะครับเดิมเนี่ยอยู่ที่
พระตำหนักแดง อ๋อ สวยจังเลย
ราชวงศ์ธนบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่4เมื่อพระองค์ท่านมาครองวังหน้าเพราะท่านเป็นวังหน้าในรัชกาลที่4ครับ
อ๋อ
ท่านก็เลยให้ย้ายพระตำหนักแดงมายังวังหน้าแห่งนี้ด้วยนะครับ
อ๋อท่านประทับที่นี่จริงไหม
ว่ากันอย่างนั้นครับก็บอกว่ากันอย่างนั้น
อ๋อ แล้วนี่อะไร
ศาลาสำราญมุขมาศครับ เป็นผลงานการออกแบบของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ
ก็ไม่นานมานี้
ช่วงรัชกาลที่5ครับ
รัชกาลที่5นะ
แต่ว่าเดิมเนี่ยอยู่ในราชวังดุสิตนะครับ แล้วก็ถูกถอดรื้อเอาไว้นะครับ ในรัชกาลที่ 7 เมื่อพื้นที่ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดแล้วเนี่ย สมเด็จกรมพระยาธำรงราชานุภาพที่เป็นนายกราชบัณฑิตยสภาเนี่ยก็ได้ไปทูลขอนะครับศาลาหลังนี้นะครับมาตั้งแสดงให้ประชาชน
อ๋อแล้วปกติเอาไว้ทำอะไรนะ
เดิมเนี่ยเขาบอกว่ารัชกาลที่5เนี่ยอยากจะได้คันธกุฎีที่เสวยก็คือเหมือนเป็นที่เสวยพระทารสชานะครับแล้วก็ใช้ทำพิธีกรรมอะไรต่างๆได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีให้กรมพระยานิเทศท่านออกแบบท่านก็ออกแบบมาสองแบบนะครับแล้วรัชกาลที่5เนี่ยก็โปรดทั้งสองแบบเลยให้ไว้ให้สร้างทั้งสองหลังเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านนี้นะครับ
ดูอะไรดี อันนี้คืออะไร
ท้องพระโรงครับ
ท้องพระโรงนะ ใหญ่เลยดีเนี่ย อันนี้เวลาว่าราชการ
ใช่ครับ
เราจะไปดูนิทรรศการอะไรดีในนี้มีเยอะมากนะ
จริงในห้องนี้
ยาวเลยใช่ไหม
ทั้งหมด14ห้องครับ ก็จะเยอะ
โอ้มาดูกลางคืนดีนะไม่ร้อน อ๋อ สีเทพพวกเรา นี่
ครับ
โอ้โห
อันนี้ตอนกิจกรรมเนี่ยก็บอกท่านถึงว่าการนำชมตัวนี้พูดถึงเรื่องของพญานาคนะครับที่นั่งกินโรงนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งในของที่ถ้าเกิดนำตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยคือประตูกลางด้านหลังนะครับ
โอ้ประตูมังกรเหรอ
หรือปาลีคือโจทย์ข้ามประตูมังกรนะครับ
อันนี้สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
รัชกาลที่3ครับถ้าเกิดท่านดูเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าคือปลาหลีฮื้อเนี่ยเขาพยายามที่จะกระโดดข้ามประตู
นี่คือปลาหลีฮื้อ
ใช่ครับที่ได้กลายเป็นมังกรเนี่ยถ้าลองนึกถึงนะครับนี่คือการกลายร่าง
อ๋อการ mutate เป็นมังกร
แล้วด้านบนก็จะเป็นตัวมังกรที่ตัวเล็กก็คือมังกรที่กลายร่าง
อ๋อคือถ้าเกิดปลากระโดดข้ามประตูจะกลายเป็นมังกรได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้เขาบอกว่าตัวมังกรด้านบนเนี่ยก็คือเป็นมังกรที่เคยกระโดดเป็นปลาหลีที่เคยกระโดดข้ามประตูได้ไปก่อนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาให้กำลังใจกับพวกปลา
เอามาเชียร์
พยายามใช่ครับ
อันนี้เป็นตำนานจีนเหรอ
ใช่ครับเหมือนกับว่าเป็นการความเพียรพยายามของขุนนางเนี่ย
อ๋อ
ได้นะครับ
ผ่านสอบผ่านสมัยก่อนต้องมีสอบ
ใช่ ใช่ครับ
สอบพวกอะไรนะ
ตัวเลื่อนขั้น
เออ
แต่ของเราก็คือเหมือนให้พยายามที่จะได้รับราชการ
ความพยายามเอ้าเพราะฉะนั้นจริงแล้วประตูนี้คือประตูแห่งความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นไม่ใช่ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับ
เออใช่
เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับตรงนี้ก็มีนิทรรศการสีเทพนะครับ
โอเค
ราสีเทพสู่มรดกโลกก็เป็นการจัดนะครับฉลองในวาระที่สีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น
เออสีเทพนี่คืออะไรอธิบายได้ไหม มันเป็นเมืองช่วงไหน
เป็นเมืองโบราณนะครับในยุคนะครับก็ประมาณ 1,400 ปีที่แล้วนะครับโดยประมาณ
1,400 ปี
ครับก็คือจริง
สุโขทัยเหรอ
เนี่ยไม่ครับยุคก่อน
ก่อนสุโขทัยเหรอ
จริงช่วงเวลาเนี่ยมันมีการอยู่อาศัยมาตั้งแต่เดิมแล้วนะครับแล้วก็
แต่ว่าคนไทยไม่ได้มาจากเทือกเขาอันไต
ไม่ครับ
จริงเหรอแล้วตอนเด็กผมเรียนว่ามาจากเทือกเขาอันไต
ปัจจัยต้องบอกว่าไอ้เรื่องเทือกเขาอันไตเนี่ยมันเป็นทฤษฎีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าเราก็พยายามโต้แย้งว่าดูมันแล้วแต่ว่าดูจากเรื่องอะไรครับ ดูจากภาษาถ้าภาษาก็บอกว่าเราก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับพวกทาง
จีนตอนใต้ยูนานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับผมถ้าดูจากเชื้อชาติเราก็อาจจะมีการสัมพันธ์กับทางละแวกนี้อยู่แล้วนะครับ คือสีเทพเองของเมืองโบราณเนี่ยมีการอยู่อาศัยมาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์แล้ว
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยในการอยู่อาศัยแต่ทีเนี้ยตัวโบราณสถานที่เราเห็นส่วนใหญ่มันก็ประมาณ
อันนี้คือของสีเทพเหรอ
ครับใช่ครับนี่คือของที่พบจากสีเทพในพวก
จริงเหรอที่1,400 ปีนะ
ใช่ครับ
ก็คล้ายๆขอมกันเนาะคล้ายไหม
ก็คล้าย เพราะว่า
อันนี้ของจริงเหรอ
ใช่ครับเพราะเราได้รับอิทธิพลจากอินเดียมาเหมือนกันเนี่ยครับ
เทพพระสุริยเทพ
รู้ได้ไงเป็นพระสุริยะก็มีแผ่นวงกลมนะครับ
อ๋อพระสุริยะ
สีข้างหลังแล้วก็ใส่ชุดก็เป็นชุดใส่กับชุดเดรสครับ
อ๋อโอ้โหชุดแสกเหมือนสมัยนี้นะเนี่ย
ก็เป็นลักษณะของ
แต่นี่ผู้ชายไม่เหรอ
ผู้ชาย
อ๋อแต่ใส่ชุดแสกเลยนะเนี่ย
เหมือนผมว่าเหมือนพวกเสียนะเหมือนพวกเปอร์เซียครับ
อ๋อ เอ้าแต่ว่าเปอร์เซียไปนี่ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วเหรอ
ไม่ครับเพราะมันผ่านอินเดียไง
อ๋อเพราะดูเนี่ย
ตรงใช่
อันนี้ก็เหมือนกับต่าง
อันนี้เป็นรูปพระกฤษณะยกภูเขาโควันธนะถ้าเราเห็นนะครับว่าแขนซ้ายเนี่ยมันยกขึ้น
อ๋อ
ก็เป็นตอนหนึ่งของตามตำนานของวัฒนธรรมของฮินดูครับว่าก็มีฝนตกหนักมากพระกฤษณะที่เป็นพวกหัวหน้าของคนเลี้ยงวัวเนี่ยก็เลยยกภูเขาชื่อโควันธนะเนี่ย
หนีน้ำท่วม
ใช่ครับเพื่อไม่ให้
ตกลง อิทธิพลของขอมมาก่อนเหรอมาก่อนพุทธไหม
ต้องเรียกก่อนเพราะว่าขอเนี่ยคือจริงๆมันก็คือตัวอาณาจักรที่อยู่ทาง
อ๋อ
ในกัมพูชาปัจจุบันนะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงของประเทศไทยเองเนี่ยก็มีอิทธิพลจากอินเดียเนี่ยเข้ามาแล้วในช่วงเวลาพร้อมๆกันนะครับ
โอ้สวยมากเลยครับ
ว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับตัวอิทธิพลของไทยอำนาจของไทยเนี่ยมีมากน้อยกว่ากันนะครับทำให้อิทธิพลเนี่ยมันก็คลี่คลายกันไปตามแต่ละช่วงเวลาอายุต้นๆก็จะคล้ายๆกับอินเดีย
โอ้นี่ แต่ปั้นสวยมากนะ
อันนี้เป็นรูปสลักครับเป็นหินครับ
แต่ว่าสวยอ่ะนะแบบคุณแบบ มีความอ่อนช้อยนะ
ถ้าลองดูก็ขาเนี่ยก็ไม่ได้ยืนตรงทีเดียวนะครับก็จะยืนเอียง
ยืนแบบจิกขาไปเนี่ย
ไม่น่าจิก
ยืนแบบนางแบบ
มีวิธีการที่ว่า ตริทางคือการเอียงตัวสามส่วน
เนี่ยสีเทพพวกเราอยู่ตรงนี้นะเพชรบูรณ์นะครับพวกเรา
ก็อยู่จริงๆก็เพชรบูรณ์ก็จังหวัดที่ค่อนข้างยาวตั้งแต่ตัวสีเทพทางตัวอยู่ทางด้านใต้
เก่งมากคุณยุทธนานี่โห อันนี้
ก็เป็นตัวท้องพระโรง
อันนี้ทำไมขาขาดแต่ว่าได้เท้ามาด้วย
อธิบายดีกว่า
อธิบายว่า
ตอนที่ได้มาได้กันแยกชิ้นส่วนกันมากครับเพราะว่าตัวเนี่ยก็ได้ครั้งหนึ่งส่วนขาได้ครั้งหนึ่ง
เอาแยกกันเลยเหรอ
ใช่ครับได้แยกกันมาแล้วก็เหมือนตอนหลังเนี่ยมาประกอบแล้วก็ถึงได้รู้
อ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าไอ้เท้านี้ไม่ใช่ของคนนู้น
เข้าใจว่าดูจากหินน่าจะดูจากเนื้อหินก่อน
อ๋อ
ดูจาก
ละเอียดนะเนี่ย
จากตัวรูปร่างเนี่ยครับเลยทำให้
แต่ว่าเขาแบบปั้นแบบอ่อนช้อยนะไม่ใช่ปั้นแบบคนยืนธรรมดานะ
นี่เป็นรูปสลักครับอย่างที่บอกเป็นหิน
แต่ว่าเป็นหินนะเป็นรูป